เรื่องต่อไปนี้เรียกว่าเป็นความหวังของผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
โดยทางด้านของกระทรวงการคลังก็คาดว่าภายในเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะ เอกชนที่จะเข้ามาทำธุรกิจสินเชื่อขนาดเล็กหรือว่า นาโนไฟแนนซ์ เนี่ยค่ะจะเริ่มปล่อยสินเชื่อได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของผู้ที่กับเป็นเป็นหนี้นอกระบบได้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยนายกฤษดาจีนะวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยว่าขณะนี้บริษัทที่ยื่นเสนอขอใบอนุญาตดำเนินธุรกิจบริษัทสินเชื่อขนาดเล็กหรือนาโนไฟแนนซ์นะคะเบื้องต้นผ่านการเห็นชอบแล้วสามรายและอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีกสี่รายโดยคาดว่ากระทรวงการคลังค่ะจะให้ใบอนุญาตสามรายแรกได้นะคะในเดือนมีนาคมนี้ค่ะทางนี้ค่ะเอกชนที่ยื่นขอใบอนุญาตส่วนใหญ่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีทุนในการดำเนินธุรกิจค่อนข้างมากนะคะคาดว่าในปีนี้ค่ะธุรกิจนาโนไฟแนนซ์จะปล่อยสินเชื่อเข้าสู่ระบบเพิ่มเติมให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทรวมไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทสามารถช่วยเหลือผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงการกู้เงินในระบบได้เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะและยังไม่เป็นภาระกับภาคการคลังเนื่องจากเป็นการปล่อยกู้จากทุนของเอกชนเองค่ะ
ทางด้านของนายบุญทักษ์หวังเจริญ ประธานสมาคมธนาคารไทยได้กล่าวว่าปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยในระบบได้ปรับลดลงมากแล้วค่ะและต้นทุนดอกเบี้ยไม่ใช่ปัญหาสำคัญสำหรับธุรกิจแต่การเข้าถึงสินเชื่อเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ดังนั้นปีนี้ธนาคารจะปล่อยสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากที่ผ่านมานั้นธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ค่อนข้างเข้มงวดกับการให้สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะกลัวความเสี่ยงหากว่าภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนั่นเองค่ะ